สวัสดีจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวง่ายๆเลยจ้ะ คั่วกลิ้งอ่ะ อุ๊ย ใส่บักพริกไปเยอะๆเลย เป็นคั่วกลิ้งเห็ดที่ไปเก็บมาได้ เห็ดแม่ไก่ เห็ดแม่ไก่ เห็ดแม่กานี่แหละ โอ้ กินกะปิ ส่วนพริกแกง อันนี้ด้วยจ้ะ บดเองเท่านั้นแหละ รสชาติมันจะได้เข้มข้นจิ๊บจ๊าบจ้ะ คิดว่าก็กินแล้วผัดเผ็ดนั่นนี่แหละ เห็ดแม่ไก่ลง ก็โอ้โห แล้วก็พริกกับใบมะกรูด มื้อก่อนนั่นก็ผัดจืดๆไปแล้ว อันนี้อยากผัดออกเผ็ดๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาล เอาชิ้นนี้ไปใส่ตู้เย็นให้ด้วยเด้อ จ้ะ นาย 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 นวลเนี่ย น้ำตาลจ้ะ ใส่รสดีดีบ่ รสดีมันเข้มเนาะ ใส่รสดีจ้ะ นั่นนี่สิใส่ผงชูรสไปจักหน่อยด้วยจ้ะ ผงชูรส แล้วก็ยังบ่ทันใส่ผงรสด้วยพวกเครื่องของเข้มๆดอกจ้ะ เพราะว่าพริกแกงที่เฮาเฮ็ดเอาไว้น่ะ มันเข้มอยู่ดอก ให้ละเอียดร้านแฟรงก์เฟิร์ตอะ เอาไปทิ้งให้หมดเลย หมดแล้วจะไปหาตะไคร้อีก ขวด ขวดพี่แก้เอาไปทิ้งให้หมดเลย เอาเบียร์มานำขวดหนึ่ง บ่ต้องมาถาม อุ๊ย อากาศมันร้อน คอยละสิตายอยู่นี่ค่ะ กินเบียร์เย็นๆ สักหน่อย โอ้ย นี่ก็สิเป็นผัดเผ็ดนี่แหละนี่ เสียดายเนาะ บ่มีกระชาย บ่มีพริกไทย เม็ดพริกไทยสดนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำลงไปจักหน่อย คุณเนาะ กูเอากะละมังมาทำอะไร อุ้ย ฉันเอาน้ำแข็ง ฉันไปทำความสะอาดไอ้ช่างไง เอาออก wegschmeißen เลย หามึง ซิมเบิ่งเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ เห็ดเนื้อไก่ ผัดเผ็ด เอาไปแกงเนาะ แกงข่าไก่ ผัดแบบนี้ยังว่าแซ่บจ้ะว่ะ โอเค เหลือกุ้งน้อยนึงจ้ะ มันจะผัดเปรี้ยวหวานให้พ่อบ้านใส่เข้าไปเลย เพื่อไม่ให้เสียของ เพราะว่าของทุกอย่างเอาออกมาจากตู้แช่แข็งแล้วจะอากาศมันร้อน เอาเข้าไปคืนเนี่ย มันบ่ดีจ้ะ ใช้มันให้หมด สิผัดจนว่า ให้น้ำนี่เด้อจ้ะ ให้มันงวดลงคักๆ เลยจ้ะ รสชาติมันจะแบบนี้เลย ส่วนตัวแล้ว <laughs> อยากใส่เคอรี่เข้าไป แต่เคอรี่ก็หมดจ้ะ โอเค หมดก็คือหมด แต่บอกได้เลยเด้อจ้ะ สุดยอด คือได้ถ้ามีเม็ดพริกไทยสดเนาะ กระชายเนาะ โอ้ มันสิกลายเป็นกระใส่กระชายเนาะ แล้วก็พวกของสดๆ พวกนี้ไป มันสิกลายเป็นไข่ผัดฉ่าด้วยเนาะ แต่นี่ไม่ใช่ ใส่น้ำมันเหือดกว่านี้จ้ะ ขึ้นเนื้อไก่อย่างนี้เนาะ โอเคจ้ะ เห็ดแม่ไก่หรือว่าเห็ดเนื้อไก่ก็พอละจ้ะ ตักใส่ชาม กินข้าว รับรองอร่อยจริงจ้ะ ถ้าบ่แซ่บสิบ่เฮ็ด ทุกอย่างเฮ็ดขึ้นมาต้องกินได้ เพราะของทุกอย่างทำมีมูลค่าในตัวของเขาเองจ้ะ เป็นสองเมนูนะจ๊ะ มื้อนี้ที่เฮ็ดขึ้นน่ะ อันนี้จะเป็นผัดเผ็ด เห็ดแม่ไก่ใส่กุ้งที่มันเหลือ ส่วนตัวนี้ ทอดเห็ดแม่ไก่ ทอดกรอบ ข้อยกินไปตั้งเยอะแล้วล่ะอันนี้ จะไม่เหนียว แซ่บ ถ้าเป็นเนื้อไก่ออกสิเหนียวจักหน่อยเด้อ แต่ตัวนี้เด้อ รับรองไม่เหนียว อร่อยมากจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ